มื้อนี้สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ พี่น้องเฮ็ดให้กิน สาวเพชรเพิ่นสิเฮ็ดแซ่บๆให้กินว่าฝีมือ ฝีมือคักๆหน่อไม้หยังนี่
ไม่สังไพ่ สังไพ่บ่
หน่อไม้สังสังไพโอ้บ่ฮู้บ่ฮู้ชื่อค่ะคือสิแซ่บดี อันนี้หาโกตั้งหม้อ เอาน้ำยานางคั้นใส่แล้วก็หน่อไม้นี่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วให้มันจืดแล้วจักหน่อยจึงสิเอามันฟดแล้วก็สิเอาหมูใส่ที่เอาปลาแดกใส่ตำข้าวเบือ โอ้ใส่มะเผ็ดบักหลายๆไทยปักเซมักเผ็ดเด้ไทยปักเซมาเฮ็ดให้กินนี่ น้ำตาคือสิ <laughs> น้ำตาคือสิออกทั้งไหลฝีมือคักๆจักหน่วยหั่น
สิบกว่าหน่วย
สิบหน่วย เอาออก เอาออกมูลห้าหกหน่วยทำให้เป็นซาวเอาออกห้าหน่วย <laughs> เหลือสิบห้าหน่วย หน่วยกับเม็ดบัดนี้มันตักข้าวเบือใส่ ใส่หยังละเครื่องปรุงใส่ปลาแดกแล้วบ่
ยังใส่แต่ข้าวเบื่อธรรมดาจักหน่อยปลาแดกลงกับเห็ด
ใส่ข้าวเบือ โอ้ย่ามันย่ามันเค็มโพดบ่
อืมบ่ใส่เด้อได้ใส่เผ็ดนะ
อันนี้อาหารลาวแท้ๆเด้อเพิ่นเฮ็ดนี่คันอยู่อเมริกานี่มันคันบ่มีบักหน่อไม้อ่าสดนี่มันหน่อไม้กระป๋องหน่อไม้กระป๋องมาจากประเทศไทยติพุ่นอันตองปลาแดกกับอันตองปลาแดกคักๆเลย เออเขาเอิ้นหยังเกาะ
กระซ้อน
กระซอนนี่เอาซี้นหมูสามชั้นเห็นบ่
แม่น
ซอยเป็นตอนเป็นตอนแซ่บปะโถทำอิฐว่าแม่นสิเฮ็ดอ่าบ่ได้ใส่หยังแต่ว่าใส่ซี้นหมูสามชั้นก็แซ่บตามโหมดมัน
เห็ดจะบ่ใส่ได้บ่เห็ด
บ่แล้ว
เป็นยามสิปรุงพู้นติเนาะยามสิปรุงยามสิปรุงจึงปรุงเว้าภาษาลาวบ่ได้เรื่องมื้อนี้ปลาแดก
นี่แต่ว่าแขกนี่ก็ปรุงนี่แต่ว่า
ปลาแดกปรุงบ่คะโอ้ปลาแดกเอาปลาแดกใส่เค็มปะโถบ่เนาะบ่ฮู้เด้อซิมแล้วจั่งสิบอก <laughs> เว้านำ <laughs> เอาเห็ดใส่ไปตลาดมื้อเช้านี้ซื้ออยู่ตลาดกกโพหลายแนวอืมจักพันกีบบ่บ่จื่อซื้อ ไปซื้อผักซื้อผักขะแยงซื้อหยังหมดหมดซาวพันกีบกับเห็ดกับใบยะนางมันยะนางอั่นยะนางนาบ่ใบยะนางผักขะแยงบ่แม่นผักขะแยง
กันแยงกับยานา
ยะนางผักขะแยงมาแต่นาบ่มันเป็นกลิ่นหอมๆ อืม โดนๆได้กินเทื่อหนึ่ง
ตื้มน้ำแขกขาวอันหนักมาให้เบิ่ง ข้างข้างน้ำอยู่กับพวกเขา
มันแข็งและเครื่องใส่หลาย ย้านมันแข็งมันเค็ม อื้อกลิ่นหอมปะโถหอมปลาแดก ปลาแดกหยังบ่รู้ปลาแดก <laughs> ปลาแดกตลาดติ <laughs> บ่แม่นปลาแดกเราเฮ็ดเอง
ไปเฮ็ดเองติ
ย้านแม่นอยู่เพิ่นปรุง
ยานเพิ่นเอามาแต่พุ่น
มาแต่ปากเซ มาแต่
น้ำป่าอยู่ดินสะ
อยู่เวียงซันเรา อาหารเที่ยงมื้อนี้ แกงหน่อไม้ ใส่ซี้นหมูสามชั้น อันนี้แม่นลาบเป็ดสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิ้งปลาซื้อมาแต่ตลาดกกโพ แล้วแกงหน่อไม้อีก
ถ่ายอยู่เด้อ ข้าวเต็มจานโอ้ยสุดแซ่บ
อันนี้แม่นหมก หมกไข่พี่น้องมาแต่
เนาะ
luang prabang เอามาให้ซีม
อืม
กับเพิ่นเอาตำบักหุ่ง luang prabang มาต้อนพร้อม ลงยนต์แล้วก็มาต้อนพร้อม
อืมรัก
นี่
คือสิเลยให้เลยย่างคือเขา
นี่อาหาร แซ่บปะโถ